มีกับข้าวเด็ดๆ กับแกล้มเด็ดๆ มาฝากอีกคือเก่าครับผม เมนูเพิ่มไขมันครับผมมื้อนี้ เมนูคอหมูแดดเดียว เคยกินแต่คอหมูย่าง มื้อนี้เอามาเฮ็ดคอหมูแดดเดียวลองเบิ่งครับผม ได้คอหมูมาหนึ่งกิโล เอามาหั่นลายยาวแบบนี้ครับผม หั่นเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้เลย คอหมูที่ถูกต้องเนื้อสิอยู่ตรงกลาง ไขมันสิอยู่ตรงข้างนะครับผม ลายสวยๆครับผม มื้อนี้สิผสมกับสันคอหมูครับผม คอหมูกับสันคอหมูสิคนละส่วนกันนะครับ เอามาหั่นเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็สิเตรียมหมักครับผม สูตรหมักก็ง่ายๆครับผม ใส่นมข้นจืดไปนำครับผมมื้อนี้ เพิ่มความนุ่มด้วยนมข้นจืด น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส เกลือ น้ำตาล แค่นี้ครับผม เป็นสูตรหมักง่ายๆครับผม ผมสิบ่ใส่กระเทียม หรือรากผักชีหรือพริกไทยนะครับผม ผมว่ามันขิวเวลามันแห้งมานะครับ กระเทียมเราจั่งเจียวใส่ทีหลังก็ได้ครับผม ไผมักกระเทียม หมักทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงครับผม และผมสิใส่กระด้งเอาไปตากแดดประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงนะครับ สิเป็นหมูแดดเดียวแบบนุ่มๆครับมื้อนี้ เป็นกับแกล้มก็ทีเด็ด เป็นกับข้าวก็ใช้ได้ครับผม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่เบ้ย ได้การนะครับผม หรือสิใส่กับเบียร์เย็นๆ ยามแลงๆคือเก่าครับผม เอาไปลองเฮ็ดตามกันเบิ่งครับผม สูตรนี้สูตรง่ายๆครับผม หมูนุ่มๆเด้งๆหอมๆครับผม ไปครับผม มาแซ่บๆนำกันคือเก่าครับผมมื้อนี้ รับชมอยู่ไสก็อย่าลืมกดคอมเมนต์กดหัวใจให้กันนะครับ